วันนี้ผมเพิ่งเจอกับชาลีเป็นครั้งแรก
ตอนนี้ฉันรู้สึกจริงใจมันอ่อน
ลิขิตรักข้ามขอบฟ้าของนายชาลี สิ้นสุดการรอคอย พระเอกนางเอกชาลีกามิน เขาเจอกันแล้วนะ เริ่มต้นนับหนึ่งอย่างเป็นทางการ ชาลีพาทำกิจกรรมหลายอย่างสนุกมากๆ ต้องบอกว่าซีรีส์รักเรื่องนี้กำลังเข้มข้นมากขึ้นทุกวัน เมื่อนางเอกได้บินลัดฟ้ามาเมืองไทย เพื่อเจอกับพระเอกและแฟนคลับของเธอ แต่ทว่าพระเอกชาลีของเราช่วงหลังมานี้ งานชุมมากเหลือเกิน เป็นการเป็นงานมากๆ และยังไม่ว่างจึงไม่ได้เจอนางเอกกามินสักที จนหลายคนหมั่นไส้ชาลีไปแล้ว เมื่อไหร่จะมาเจอนางเอกสักที สงสารกามินแล้วนะ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาทำเอาหลายคนเฝ้าติดตามและลุ้นไปตามๆกัน เมื่อทั้งชาลีกามินและเพื่อนๆต่างก็ไม่มีใครขึ้นไลฟ์กันเลย ทั้งที่เป็นเวลาปกติที่พวกเขาต้องขึ้นไลฟ์กันแล้ว ประกอบกับมีคนไปเห็นสาวกามินที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และมีคนบอกว่าพระเอกนางเอกเขามีนัดกันแล้ว โดยมีพี่สาวของชาลีไปรับกามินไปที่บ้าน ทำเอาหลายคนลุ้นตั้งตารอคอย นอนไม่หลับและไม่หลับไม่นอน ตั้งตารอคอยไลฟ์ของพวกเขาเมื่อไหร่จะมาสักที ล่าสุดพระเอกนางเอกชาลีกามินก็ได้เจอกันแล้วนะ นอนหลับกันได้สักทีนะเหล่าด้อมทั้งหลาย โดยสาวกามินได้กลับจากบ้านพระเอกถึงโรงแรมที่พักและขึ้นไลฟ์ทันที บอกเล่าว่าได้ไปเจอชาลีมาแล้ว ดีใจมาก มีความสุขมาก ชาลีหล่อมากๆด้วย ชาลีพาทำกิจกรรมหลายอย่างสนุกมาก ทั้งร้องเพลงนั่งตุกตุกสนุกมากๆ และแอดหวังว่าชาลีคงยังไม่พากามินไปแนะนำให้เหล่าผองเพื่อนที่น่ารัก ที่บ้านนายให้รู้จักในตอนนี้นะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่นายแล้วนะชาลีที่จะสานต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อไป นางเอกเปิดใจและประทับใจชาลีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วดูจากแววตานางก็รู้ นายต้องพิชิตใจกามินมาเป็นสะใภ้ไทยให้ได้นะ ทุกคนเชียร์อยู่
ความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ